สวัสดีครับ พบกันตอนเย็นนะครับ มื้อนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักนะครับ ความเข้าใจกันนะครับ เรื่องเกี่ยวกับทรงผมนะครับ ว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่างช่าง บางท่านก็ ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจมัน บางทีอยากจะยังไม่เข้าใจนะครับ เรื่อง ระหว่างทรง รองทรงสูง กับ ผมทรงสูงนะครับ นะครับ บางท่านก็อาจจะเข้าใจคนละอย่างนะครับ เรื่อง ทรงผมรองทรงสูงกับ ทรงผม ทรงสูงนี่มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ หรือทรงเดียวกันนะครับ หรือว่าคนละทรง ก็ จะทำความเข้าใจให้ทั้ง เพื่อนๆที่ช่างฝึกหัดใหม่นะครับ หรือเพื่อนช่างที่ บางทีก็ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจพอนะครับ แต่ก็ ให้ ลูกค้าได้รู้จัก ได้รู้จัก เรื่องทรงผมให้ดีขึ้นนะครับ เวลาเราไป ไปรับบริการ ก็จะได้เข้าใจทรงผมยิ่งขึ้นนะครับ เข้าใจกันง่ายนะครับ ระหว่างช่างกับลูกค้านะครับ นะครับ ก็เรื่องที่จะ ทำความเข้าใจกันนะครับ ระหว่าง ทรงผมรองทรงสูง กับทรงผม ทรงสูงเป็นทรงเดียวกันไหมนะครับ ทรงสองทรงนี้นะครับ ไม่ใช่ทรงเดียวกันนะครับ มันคนละทรงนะครับเพื่อนๆนะ มันคนละทรง ทรงสูงนี้นะครับ เป็นทรงผมนะครับผมจะพูดเรื่องถึง เรื่องทรงผมมาตรฐานนะ ผมจะพูดเรื่องทรงผมมาตรฐาน ทรงผมมาตรฐานนะครับ ทรงสูงจะมีด้วยกันนะครับสามทรงนะครับ มีด้วยกันสามทรงหนึ่งนะครับทรงนักเรียนนะครับ สอง ทรง อเมริกันและลานบินในก็สามก็เป็นทรง วีเป๋นะครับ นี่คือเขาเรียกว่าทรงสูงนะครับ ไม่ใช่รองทรงสูงนะครับ เป็นทรงสูงนะครับ ทีนี้ เรามารู้จักรองทรงสูง รองทรงสูงก็คือ รองลงมาจากทรงสูงครับ เขาถึงเรียกว่ารองทรงสูงนะครับ ไม่ใช่ทรงสูงครับ สมมติว่าลูกค้านะครับทำความเข้าใจกับลูกค้านะครับ สมมติว่าเราไปเข้าร้านนะครับ เราบอกว่าทรงสูง ทรงสูงนี้นะครับ ตามการเข้าใจของช่างนะครับมาที่รู้จักนะครับ ทรงสูงไม่ใช่รองทรงสูงนะครับ ทรงสูงคือ ทรงนักเรียน นะครับ ทรงอเมริกันทรงลานบินนะครับทรงสูงนะครับ แล้วก็ทรงวีเป๋นะครับ ถ้าตัด ถ้าถ้าตามเข้าใจ ในช่างที่ที่รู้มานะครับก็จะเป็นทรงนั้นนะครับเป็นทรงสูง แต่ถ้าเราพูดว่ารองทรงสูงก็จะเป็น รองทรงสูงคือรองลงมาจาก ทรงสูงนะครับเป็นรองนะครับ นั่นคือที่เราเคยเรียกติดปากว่า รองทรงสูงนะครับ เราเรามาดูกันครับรองทรงสูงเป็นอย่างไรนะครับเราไปดูกัน เรามาดูกันว่ารองทรงสูงกับทรงสูงเป็นอย่างไรนะครับ จะไม่ชัดนะครับจะไม่ชัด รองทรงสูงก็จะเป็น ทรงผมที่ ที่เราตัดรองทรงนะครับเป็นรองทรงสูง จะแบบนี้นะครับสูงขึ้นไม่ชัดนะครับ เป็นรองทรงสูงครับถ้าทรงสูงนะครับจะเป็น ทรงนักเรียนนะครับทรงนักเรียนนะ อ่าที่มาดูภาพเขียนนะครับที่ผมเขียนไว้นะครับ จะดูชัดไหมนะครับนี่ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ อ่า อ่าทรงสูงนะครับ จะเป็นทรงนักเรียนนะครับ อ่าครับ ทรงสูงอีกทรงหนึ่งก็เป็นลานบินนะครับอเมริกัน นะครับ เป็นแบบนี้ดีกว่านะครับ นี่ทรงสูงอ่าทรงสูงเหมือนกันแต่ว่าอยู่ใน อ่าแต่ว่าเขาเรียกก็อยู่ในจำพวกทรงสูงแต่ว่าเป็นทรงอเมริกันนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทรงอีกทรงหนึ่งนะครับเป็นวีเป๋นะครับแบบนี้นะครับวีปัดวีเป๋นะครับ ทรงสูงเหมือนกันครับด้านบนวีปัดวีเป๋ได้นะครับ แต่ไม่ใช่รองทรงสูงนะครับคือขึ้นขึ้นไปสูงนะครับขึ้นไปแบบทรงนักเรียนเลยนะครับ แต่ด้านบนจะยาวนะครับวีเป๋ ทีนี้เรามารู้จักรองทรงสูงดีกว่านะครับ อ่าผมจะพาดู อ่าจะพาดู ในภาพเขียนจะไม่ชัดนะครับอ่ามันมืดแล้วนะครับ อ่านี่รองทรงสูงนะครับเพื่อนรองทรงสูง อ่า ความสูงจะไม่เท่าทรงสูงนะครับ ทรงสูงนะครับ รองทรงสูงความสูงจะไม่เท่า ทรงสูงนะครับ อ่าทีนี้เราไปดูภาพที่ผมติดบอร์ดไว้นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆดูค่ำสักหน่อยนะ ถ้าเป็นทรงสูงนะครับก็เป็นทรงสูงก็เป็นทรง นักเรียนนะครับเป็นทรงสูงนะครับอยู่ในจำพวกทรงสูงครับถ้าเป็นรองทรงสูงก็เป็นรองทรงสูงคือรองจากทรงนักเรียนนะครับ นี่แหละทรงที่เขานิยมตัดเขาเรียกว่ารองทรงสูง อ่า ถ้าทรงนักเรียนก็เป็นทรง ทรงสูงครับแต่ว่า เราพูดเป็นทรงนักเรียนนะครับ ทรงอเมริกันลานบินทรงดำทรงเม็ก จะอยู่ในจำพวกทรงสูงนะครับเพื่อนเข้าใจนะครับ พวกทรงสูงนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราไปสั่ง ทรงนะครับ ทรงของเราที่จะตัดนะถ้าเราไปจะพูดว่า ทรงสูงก็จะเป็นทรงคล้ายๆทรงนักเรียนทรงวีเป๋นะครับนะเพื่อนๆนะจะทรงสูงแบบนี้นะ ถ้ารองทรงสูงจะเป็นรองทรงนะรองทรง แยกออกมา เป็นรองทรงสูงรองทรงกลางรองทรงต่ำนะครับนี่ แยกย่อยรองลงมาจากทรงสูงครับทรงสูงก็เป็นทรงนักเรียนนะครับนะครับ ความเข้าใจนะครับ เพื่อนก็ ให้เข้าใจกันนะครับ สำหรับ ถ้าลูกค้ามานั่งนะครับ ว่าทรงสูงเราก็จะ เราต้องถามย้ำอีกนะนะครับเพราะทรงสูงคือทรงนักเรียนนะครับคือทรงนักเรียนหรือทรงวีเป๋นะครับเพราะขึ้นไปสูงเลยนะครับ อ่าขึ้นขึ้นไปสูงเลยสูงแบบนักเรียนเลยนะครับ นะครับ ถ้ารองทรงสูงก็ขึ้นเป็นรองทรงนะครับรองทรงสูงนะครับ คือตัดตัดไอ้ต่ำลงมานะความสูงจะต่ำลงมาจากทรงสูงนะครับ นะอย่าสับสนนะครับ รองทรงสูงกับ ทรงสูงนะครับคนละทรงนะครับเพื่อนๆที่ พยายามไป ให้ช่างตัดผมพยายาม พูดให้ชัดเจนนะครับถ้ารองทรงสูงก็คือรองทรงสูงครับ ถ้าว่าทรงทรงสูงก็เป็นทรงสูงก็เป็นทรงนักเรียน ทรง ลานบินทรงอเมริกันนะครับ หรือว่าทรงวีเป๋นะครับ ทรงวีเป๋เป็นลักษณะแบบไหนครับทรงวีเป๋ลักษณะแบบ ขึ้นไปเป็นรองเอ่อเป็นทรงสูงขึ้นไปเป็นทรงนักเรียนแต่ด้านบนสามารถวีปัดวีเป๋ได้ครับแต่ความสูงจะขึ้นเหมือนทรงนักเรียนนะครับ นะครับแบบนั้นนะครับ แบบนั้นนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ มีเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องทรงสูงกับรองทรงสูงครับเป็นคนละทรงนะครับเพื่อนๆนะ คลิปหลังเดี๋ยวผมจะ มีการตัดนะครับตัดทรงสูงกับรองทรงสูงมาให้ดูนะครับคลิปนี้ก็ดูภาพ ประกอบการบรรยายไปก่อนนะครับสวัสดีครับ